สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ สองสามหกเจ็ดสอง และคุณกำลังอยู่กับคลิปไปดูมาแล้วกับ สองสามหกเจ็ดสอง ครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาเล่าถึงหนังเรื่อง อิทธิฤทธิ์นางพญานาคีขาว ชื่อภาษาอังกฤษว่า White Snake เลยนะครับ <laughs> White Snake เลย อิทธิฤทธิ์นางพญานาคีขาว หนังอยู่ในหมวดหมู่ของแอคชั่นผจญภัย และก็เป็นแอนิเมชันด้วย ความยาว เก้าสิบเก้า นาที วันที่เข้าฉายก็คือพฤหัสที่ หก สิงหาคม สองพันยี่สิบ วันนี้ผมไปดูมาแล้วเนี่ยผมรู้สึกงูสวยดีอะ <laughs> สำหรับผู้กำกับนะครับ คุณแอมวองนะครับ แล้วก็ชีชาว นักแสดงวินเซนต์โรดิเกรสที่สาม แมทธิวมอย เฟมาตานะครับ เข้าประเทศไทยโดย M Picture นะ White Snake อิทธิฤทธิ์นางพญานาคีขาว สำหรับเรื่องย่อ การกลับมาของตำนานรักอมตะในรูปแบบแอนิเมชันสุดตระการตา White Snake อภิมหาภาพยนตร์แอนิเมชันจากแดนมังกร ที่บอกเล่าเรื่องราวของเสี่ยวไป หญิงสาวแสนสวยที่เป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์งูปีศาจ เธอได้รับมอบหมายให้มาทำภารกิจสังหาร แต่ดันเกิดความผิดพลาด จนทำให้เธอสูญเสียความทรงจำ และตื่นขึ้นมาในหมู่บ้านนักจับงู ก่อนได้พบกับอาซวน ชายหนุ่มแสนดีที่ปกป้องดูแลเธอ จนเกิดเป็นตำนานความรักอมตะ ไปติดตามกันได้ทุกโรงฉายนะครับ ทั้งเมเจอร์และ เอส เอฟ เนาะ <laughs> ไปดูที่ ไอ เอ็ม ดี บี กันบ้างนะครับ นี่ชื่อภาษาจีนของเขานะครับ Bai She : Yuan Qi อืม ผมออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะ หนึ่งชั่วโมง สามสิบเก้า นาที แอนิเมชัน แอคชั่น แอดเวนเจอร์ ฉายครั้งแรกนะครับ เมื่อ สิบเอ็ด มกราคม สองพันสิบเก้า นะครับ ที่จีนนะ โอ้ แต่เพิ่งเข้าไทย เพิ่งเข้าไทยตอนนี้นะ โจหัวไว้ว่า a love story between a snake spirit and a snake hunter อืม Snake Spirit นี่ก็คือตัวนางพญางูขาวเนี่ยนะครับ ส่วน Snake Hunter ก็คือพระเอกของเรานี่แหละ สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ ความรู้สึกหลังจากที่ผมดูหนังเรื่องนี้มาแล้วเนี่ย เอาตรงๆนะ ตอนแรกผมเห็น เห็นใบปิดหนังกับใบโปรโมทอะผมนึกถึง <laughs> คุณแต้วเราอะครับ นาคีอะครับนะเจ้าแม่นาคีของเราอะนะครับ คือ คือเว็บแรกเราก็จะคิดว่าแบบ เฮ้ย เฮ้ย งูอีกแล้วอ่ะ โอ้ แล้วใช้ชื่อนาคีเหมือนกันเลยอย่างเงี้ย ไม่อยากดูเลย เฉยมากเลย อืม นี่แหละความรู้สึกนะที่ผมนึก นึกถึงนะครับ แต่ว่าเนื่องจากวันพฤหัสนี้ไปดูหน้าหนังแล้วเนี่ย เรื่องอื่นดูไปหมดแล้วไง เหลือแต่เรื่องนี้เรื่องเดียว อ่ะ ไป ดูก็ดู ปรากฏว่าเหนือความคาดหมายครับ หนังเรื่องนี้ ไม่ง่วงเลยอ่ะ ดูแล้วแบบเฮ้ยมันเพลินมันดูแล้วมีความสุข มันเป็นความรู้สึกที่แบบให้ตื่นตาตะการใจอ่ะ หนังมันดีกว่าที่คาดไว้เยอะเลยครับ ถ้าคิดว่าเราแบบเนื้อเรื่องมันจะเป็นเหมือนแบบเจ้าแม่นาคีเราอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ หนังเรื่องนี้ถึงจะเป็นงูเหมือนกัน แต่ก็ บริบท อืมถามว่าเป็นเป็นเป็นตำนานรักระหว่าง หญิงที่เป็นปีศาจกับชายที่เป็นมนุษย์ อืม แต่มันมันก็ไม่ใช่ feel นาคีอะครับ เออ อันนี้ครับ จริงๆอะถ้าจะแปลว่าเป็นนางพญางูขาวเลยก็ไม่น่าเกลียดนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไม อ่าชื่อเขาถึงตั้งออกมาอย่างนี้ เขาคงเกาะกระแสนาคีแล้วมั้ง <laughs> เนี่ย คือจริงๆนางพญางูขาวเราอาจจะได้ยินมาหลายหลายเวอร์ชั่นแล้วมั้ง ตอนที่เป็นหนังผมก็ไม่ได้ดูนะที่แบบตอนนั้นผมเด็กๆอะมันจะมีหนังเรื่องนึงอะตำประมาณนางพญางูขาวอะไรเงี้ยแล้วนางเอกสวยมากอะไรเงี้ยหลงรักกับพระเอกครับ แต่การ์ตูนเรื่องนี้งูขาวเหมือนกันแต่ว่า feeling น่าจะคนละ feeling กับตอนนั้นนะ หรือใครที่ดูได้ดูหนังเรื่องนั้นในวัยนั้นนะช่วยบอกไว้ใต้คอมเมนต์ทีนะครับว่า เออคุณไปดูมาแล้วเนี่ยคุณรู้สึกยังไงกับนางพญางูขาวเวอร์ชันที่เป็นหนังตอนนั้นนะมันนานแล้วเหมือนกันนะน่าจะยี่สิบปีแล้ว สำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ยเพิ่งออกฉายเมื่อตอนมกราคมปี สองพันสิบเก้า เพิ่งได้เข้าฉายที่ประเทศเราบ้านเราตอนเนี้ยนะครับ เอ่อแต่การเข้าฉายรอบเนี้ยผมเข้าใจว่ามัน มันผ่านค่ายหนังของ ฝรั่งนะ เออขอโทษที่ผมลืมชื่อไม่ได้ที่เป็นโรงนาเก่าๆอะครับ เออค่ายเนี้ย เขาเขาเอาหนังดีๆของแต่ละประเทศมาเข้าฉายนะแล้วก็เรื่องนี้ก็เข้ามาแบบปรื๊บไปเลย เพิ่งเห็นโปสเตอร์แค่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เอง <laughs> อ่ะไปดู ภาพกันบ้าง นี่รักแท้หรือจะแพ้อิทธิฤทธิ์นะครับอิทธิฤทธิ์นางพญานาคีขาวเห็นไหมเป็นงูใหญ่งูยักษ์นะครับแต่สวยนะงูตัวนี้ดีไซน์สวยและนี่เป็นพระเอกนะครับแล้วนี่มีหมากับหมาน้อยของพระเอกด้วยใครเป็น ใครชอบหมาน้อยเนี่ยไปดูได้เลยนี่ เจ้าเป็นมนุษย์ข้าเป็นปีศาจเราจะรักกันได้อย่างไรนี่นางเอกสวยไหม สวยอะผมชอบสวยเลยอะ นี่พระเอกครับพระเอกก็หล่อแบบ มันหล่อจีน ก็ใช่นะแต่ผมก็มีความรู้สึกว่าบางทีมันก็แบบๆมันก็เหมือนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วดูเป็นจีนมากกว่าเพราะว่า ความคมเนี่ย เอ่อจะจะไม่เท่ากับเกาหลีนะ คือหน้าตาจะดูจืดๆนิดนึงอะ <laughs> แต่ถามว่าเป็นพระเอกที่หล่อไหมก็หล่อแหละก็สมกับนางเอกแหละ White Snake นะครับ นี่นี่นี่ภาพเต็มเต็ม คือตัวภาพตัวงานมันอลังการมากเลยอ่ะ จะบอกว่าเอาจริงๆนะ แอนิเมชันของจีนเนี่ยมาไกลมากเลยนะ เนี่ย ภาพ background ภาพภาพที่อยู่ข้างหลังหรือวัตถุที่เป็นวัตถุทั้งหมดนะครับ ภาพเนียนภาพสวยมาก สวยแบบสวยสวย เหมือนจริงมากอะหนังเรื่องเนี้ยมีที่แบบถ้าถามว่ารู้ว่าเป็นแอนิเมชันจะมีแค่อะไรเนี่ยมีแค่คนเนี่ยแหละครับ ที่ดูแล้วว่ามันคือมันรู้ว่ามันเป็นตัวการ์ตูนแอนิเมชัน มีความเป็น ไม่ใช่คนอะไม่ใช่สิ่งของในโลกจริงอะแต่สิ่งอื่นๆเนี่ยมันดูจริงหมดเลยนะ เอ่อที่ผมจำได้ก็จะมี พวกบัวครับ บัว เงาในน้ำ แล้วก็พวกภูผา ลักษณะเนี้ยครับที่แบบดูแล้วจริงมาก จริงสุดๆ นี่นางเอกสวยไหม สวยมากนะครับ นี่มีตัวละครแบบนี้ด้วย สวยเซ็กซี่น่ารักแล้วแล้วแอบร้าย นี่ ตัวนี้เขาชื่อว่า Fox นะครับ อยากรู้รายละเอียดลองไปดูกัน แต่ประเด็นของหนังมันก็จะวนเวียนวนเวียนอยู่ประมาณนี้นะ เออเป็นมนุษย์จะไปรักกับปีศาจงูได้ยังไง นั่นสิ ได้ไงอ่ะ นี่อยากจะบอกว่า มันมีฉาก service แฟนๆทั้งหญิงทั้งชายนะครับ เห็นพระเอกหล่อๆแต่จืดๆแบบนี้เนี่ย แต่พอเข้าพาเข้านางนี่แบบ ผมว่ามัน service แฟนๆมากเลยอ่ะ มันการ์ตูนเด็กแบบ โอ้โหแบบวัยใสมากเลยอ่ะ อันนี้นางเอก ดีบ้างนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นางพญางูขาวเวอร์ชั่นที่เป็นหนังนะ นี่แอบมาดู แอบแอบมาดูเจ้าแม่นาคีของเราด้วยนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกพวกพวกนี้ครับ พวกต้นไม้ใบหญ้าฝนเม็ดฝน ทุกอย่างมันเนี้ยบไปหมดเลยครับ แม้กระทั่งตัวนาคีตัวงูขาวเองนี่ก็เนียนกริบเลย มีแค่ตัว เนี่ย นี่แหละ ที่ที่แบบเอ้ยยังไม่ได้เหมือนคนจริงๆเป๊ะมากอะไรเงี้ย เออแต่ก็มันก็จะเป็นแอนิเมชันนะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่จำเป็นต้องทำให้เหมือนเดะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นี่อันนี้แอบเซล แอบแอบเซล แอบแอบเปรียบเทียบนะครับ มีนาคีนี่ของไทยเรานะครับ แล้วก็นี่นาคินของอินเดียนะครับ นี่ เจ้าแม่นาคีกับนางพญางูขาวนะครับ ไอหมาตัวนี้ นี่นี่หมาตัวนี้ ตลกดีนะครับ ลองไปฟังดู พูดภาษาคนได้ด้วย <laughs> นี่ตาย นี่นะครับ อันนี้สมัยที่ที่เป็นหนังนะครับ อันนี้เวอร์ชันของไทยๆเรา สรุปงูขาวกับเจ้าแม่นาคีเป็นคนละคนละคนกันนะครับ ไม่เกี่ยวอะไรกันนะ แต่มันเป็นงูเหมือนกันแค่นั้นเองนะครับ ในรายละเอียดเนี่ยไม่เหมือนกันเลย ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสผมผมแนะนำให้ไปดูนะ เพราะภาพสวยมาก เอฟเฟกต์สวยมากนะครับ มีข้อดีคือมันดีทุกอย่างอะเพลงก็เพราะเสียงพากย์เสียงพากย์ไทยพอดีวันวันที่ผมไปดูวันนี้เป็นเสียงพากย์ไทย เสียงพากย์ไทยก็ดีนะ ตัวเพลงก็ร้องเป็นภาษาไทยด้วยนะ เขาทำเพลงเป็นภาษาไทยด้วยครับ เขาไม่ใช่แค่ว่าพอถึงส่วนร้องเพลงจะเป็นให้ฟังภาษาจีนอะไรเงี้ยเปล่า มีเพลงภาษาไทยด้วยแล้วเนื้อหาอย่างดีด้วยความหมายเพราะด้วยแล้วเพลงเพราะ มันมีทำนองด้วยนะ ความหมายดีมากๆ แล้วก็ทุกฉากทุกซีนจัดมาจะเป็นอย่างดีอ่ะ มีติอยู่นิดเดียวตรงที่ว่าผมยังยังรู้สึกว่าแอนิเมชันสมัยนี้ถึงแม้มันจะเนี้ยบแล้วใช่ป่ะดูเสื้อผ้าดูอะไรเงี้ยแต่ส่วนของหน้าคนเนี้ย มันก็ยังต้องอาศัยเทคนิค motion capture หน้าใบหน้าคนจริงเข้าไปไงทำให้มันก็ยังไม่ธรรมชาติ เหมือนกับคนจริงๆแสดงอยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้าวันไหนที่จุดหนึ่งไปได้ขนาดแบบเหมือนคนจริงๆแสดงแล้วมันจะดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอีกประเด็นหนึ่ง คือนางพญางูขาวเนี่ยแกมีมีมีน้องสาวมีญาติด้วยอะไรเงี้ย ปรากฏว่าพอเธอสองคนเนี้ยถ้าแต่งชุดเหมือนกันเนี่ยมายืนข้างกันเนี่ยผมอาจจะแยกไม่ออกว่าใครเป็นคนไหนนะครับเพราะว่าอารมณ์เหมือน เหมือน เหมือนไอดอลเกาหลีที่มายืนเรียงๆกันแล้วหน้ามันเหมือนกันนะครับเลยแยกไม่ออกอ่ะผมเลยมีความรู้สึกว่าเอาจริงๆนะคนเราอ่ะ ถ้าหน้าตาดีอยู่แล้วแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องไปทำอะไรเนี่ย มันก็ทำให้เรามีความเป็นเอกลักษณ์ดีนะมันทำให้เราไม่ได้ไม่จำเป็นจะต้องมาเหมือนกันเป็นบล็อกบล็อกบล็อกแล้วจะต้องแบบ เหมือนกันทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเสน่ห์ของคนผมว่าบางทีมันก็อยู่ที่เอกลักษณ์ ของแต่ละบุคคลเหมือนกันนะคือสวยได้แต่ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันเดะซะทุกอย่างไง ในการ์ตูนเรื่องนี้คือแบบผู้หญิงเนี่ยจะหน้าบล็อกเดียวกันหมดเลยป๊อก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 เงี้ยแล้วมันก็จะแบบโห โลกแห่งความสวยงามมันช่างต่างกับโลกความเป็นจริงซะเหลือเกิน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่หนังเรื่องนี้ดีครับดีตัวละครอย่างงูขาวตัวเนี้ยก็ดีครับงูเขียวก็ดีนะสวยดีเปรี้ยวๆดีไอ้พระเอกนี่ก็ดีครับหล่อดีแล้วก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อความรักนะ ซึ่งถ้าถามว่ามันเป็นไปได้ไหมบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหเพื่อความรักมึงทำได้ขนาดนี้เลยเหรอแต่ว่า เอาจริงๆในชีวิตคนจริงๆนะคิดถึงบริบทนะคนที่เติบโตมาแล้วต้องหาเลี้ยงชีพตั้งแต่อายุสักเล็กๆเนี่ยบางทีเขาไม่ได้รับการศึกษาไม่ได้เรียนรู้อะไรเขาก็มีชีวิตอย่างที่ อย่างที่เขา เห็นและได้เจอมาประสบพบเจอนะ ชีวิตมนุษย์เป็นอย่างนี้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นการที่ ตัวละครจะกระทำบางอย่าง ซึ่งเราอาจจะคิดว่าเขาโง่เง่าหรือเขาไม่ work ไม่ make sense อะไรเงี้ย ถ้าเราปล่อยใจตามไปกับตัวละครนะบางทีเราอาจจะรู้ว่าเหตุผลของความรัก หรือว่าเหตุผลของการทำอะไรสักอย่างเนี่ย จริงๆมันมีเหตุผลอยู่ แล้วก็มันคือบริบทที่ดีที่สุดของตัวละครณเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายตอนจบของหนังถามว่าผมโอเคไหม ผมชอบมาก ยอมรับว่าชอบจริง หนังมันดีกว่าที่คิดอะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าเป็นหนังใหม่นะ คิดว่าเป็นหนังแบบปี สองพันยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่า อ๋อ เหมือนกับสายหนังเขาก็ไปคัดหนังดีๆมานะครับ ในภาวะหลังโควิดเนี่ย มันทำให้เราได้เห็น หนังที่แบบ เอ้ย บทดีๆ ถึงแม้แบบจะไม่ได้ดังมากในช่วงที่เอาตอนออกมาใหม่ๆ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ย คุณค่าของมันก็ยังอยู่ไง แล้วมันทำให้เราเห็นว่า เฮ้ย งานดีๆเนี่ย มันไม่ได้ หายไปตามเวลานะ ถ้างานมันดีจริง คุณจะเห็นมันเป็นเรื่อยๆ ตลอดเวลานะครับ แล้วสักวันคุณดูหนังเรื่องนี้ไม่เข้าใจแต่ อนาคตคุณอาจจะกลับมาดูมันแล้วรู้สึกชอบมันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้นี่เพิ่งเข้าโรงเพราะฉะนั้นแนะนำให้ไปดูกันนะครับ อิทธิฤทธิ์นางพญาผมขาว <laughs> ไม่ใช่ผมขาว อิทธิฤทธิ์นางพญานาคีขาว White Snake นะครับ จากประเทศจีน ขอบคุณทุกท่านมาก ใครที่สนใจไปคุยกันในเฟซนะครับ ไปคุยกันได้ที่ Facebook สองสามหกเจ็ดสอง นะครับ แล้วก็ในช่องนี้ยังมีคลิป ที่ทำไว้ตั้งแต่แรกเลยนะ เนื้อหาเล่าถึงหนังเรื่องถึงความรู้สึกไปดูหนังมาแล้วนะครับ ไม่สปอยนะ จะพยายามไม่สปอย ใครสนใจลองกลับไปดูคลิปเก่าๆกันได้นะจ๊ะ มีเยอะมากเลยแหละ <laughs> แล้วก็คอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปได้นะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปนั่งดูนะจ๊ะ มันจะขึ้นมาให้ โอเค ขอบคุณมากสำหรับคลิปไปดูมาแล้วกับ song3672 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ